กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านเขาตำหนอน หมู่ที่หนึ่ง ตำบลถ้ำทองหลาง อำเภอทับปุด จังหวัดพังงา ซึ่งบ้านเขาตำหนอนเป็นหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีการจัดตั้งคณะกรรมการสำหรับดำเนินงานหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อสนับสนุนกิจกรรมการแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้าน และเพื่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ของชุมชน โดยมีนายมโนชคล่องการ ผู้ใหญ่บ้านบ้านเขาตำหนอนเป็นประธานร่วมกับคณะกรรมการจำนวน ยี่สิบห้า คน โดยมีครัวเรือนที่สมัครเป็นสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านเขาตำหนอน จำนวน ห้าสิบเอ็ด ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบจุดแปดสาม จากจำนวนครัวเรือนทั้งหมด เจ็ดสิบสอง ครัวเรือน เรามีที่ทำการกองทุนแม่ของแผ่นดินที่คงทนถาวร โดยที่ทำการกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านเขาตำหนอนนั้น ตั้งอยู่บริเวณศาลาอเนกประสงค์บ้านเขาตำหนอน หมู่ที่หนึ่ง ตำบลถ้ำทองหลาง อำเภอทับปุด จังหวัดพังงา มีพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อใช้ในการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน และเพื่อเป็นศูนย์รวมขวัญและกำลังใจในการขับเคลื่อนกองทุน ให้สามารถดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านเขาตำหนอน ได้มีการดำเนินกิจกรรมตามแผนงาน มีการเฝ้าระวังป้องกันปัญหายาเสพติดในหมู่บ้าน เน้นการมีส่วนร่วมของสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดิน และการให้ความร่วมมือของคนในหมู่บ้าน เพื่อให้หมู่บ้านมีความเข้มแข็ง ปลอดภัยจากยาเสพติด บ้านเขาตำหนอนมีการบริหารจัดการงบประมาณอื่นๆ จากกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตในการสมทบทุนกองทุนแม่ของแผ่นดิน ผ่านเงินปันผลจากกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ทุกวันที่เจ็ดของเดือน มีการรับบริจาคจากสมาชิกเป็นรายเดือนตามที่เห็นพ้องต้องการของหมู่บ้าน และมีกิจกรรมทอดผ้าป่าในการสมทบทุนกองทุนแม่ของแผ่นดิน จากเดิมได้รับเงินขวัญถุงพระราชทาน เป็นเงิน แปดพัน บาท ตอนนี้จึงมีเงินสะสมอยู่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันสามร้อยสิบเอ็ด บาท แปดสิบสี่ สตางค์ สำหรับการรับรองครัวเรือนปลอดภัย การมอบธงสัญลักษณ์เพื่อรับรองครัวเรือน ทางคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านเขาตำหนอน ได้มีการประชุมเพื่อร่วมกันให้ความเห็น และพิจารณารับรองครัวเรือนปลอดภัยจากยาเสพติด และได้จัดพิธีรับมอบธงสัญลักษณ์ครัวเรือนปลอดภัย ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ เพื่อสร้างวัฒนธรรมความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เรามุ่งหวังให้หมู่บ้านของเรามีความเข้มแข็ง พึ่งตนเอง สร้างความปลอดภัยจากปัญหายาเสพติด เพื่อเป็นพลังของแผ่นดิน